一杯付き合ってくれる？ノンアルコールドリンクもあるわよ。
เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอลิเบเกอร์ วันนี้อยู่ที่เกม Honkai Impact 3 เองครับ วันนี้วันที่25 พฤษภานะครับ ซึ่งเป็นวันเกิดของอโพเนียนั่นเองนะฮะ นี่ ช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายนะครับ ผู้ส่งอโพเนีย สวัสดีนักเดินทางผู้หลงทาง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เขียนจดหมายถึงเธอ เมื่อก่อนฉันเขียนจดหมายอยู่บ่อยๆ และส่งมันให้กับเหล่าผู้ที่ถูกทอดทิ้ง พลังของภาษานั้นยิ่งใหญ่เหนือคณา เพียงไม่กี่คำก็มีพลังมากพอจะช่วยเหลือดวงวิญญาณหนึ่งได้ ทำให้ผู้คนได้หลับอย่างสงบสุข ขอบคุณนะ ที่อวยพรให้ฉันในวันเกิด ฉันยินดีและซาบซึ้งมากที่ได้ยินมัน ฉันจะรักษาคำอวยพรนี้อย่างดี และมันจะอยู่ในความทรงจำนี้ตลอดไป แต่ว่าการเขียนคำต่างๆที่ผ่านการไตร่ตรองมานั้น อาจทำให้การสื่อสารนั้นคลุมเครือ หากเธอต้องการจะบอกอะไร โปรดอย่าได้กังวล มาหาฉันได้ทุกเมื่อ มาที่นี่ทำตัวตามสบาย และลืมไปให้หมด ทั้งปัญหา ความเหนื่อยล้า และความกังวล ฉันจะให้เธอได้นั่งพักในสถานที่อันสุขสบาย ในที่ที่เธอจะได้ดื่มเครื่องดื่มที่ชอบและพร เพื่อรำลึกถึงการที่ฉันได้พบกับเธอ ฉันรู้ว่าเธอจะมา เส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่ซับซ้อน นั้นกำลังสั่นไหวอยู่ ฉันรู้ว่าเธอจะมาอย่างแน่นอน นะฮะ ไปดู cutscene นะครับ
旅人、久しぶり。こうしてあなたに手紙を送るのは初めてだね。昔はよくこうやって忘れ去られた人たちに手紙を書いて送っていた。形はないけれど、言葉には力があるからね。たった数行の文字で疲れ切った心を癒し、人々を安らかな眠りへと導ける。私もまた、あなたが送ってくれた誕生日祝いに喜びを感じた。かけがえのない祝福は大切に心の中にしまっておこうと思ってる。でも、思考によって加工された文字では、伝えたい言葉がぼやけてしまうでしょ。だからもし何か私に話したいことがあるなら、迷わず直接教えて。どうぞ私のそばへ来てください。ここなら疲れや困惑を感じることなく、悩みを忘れ去り、心からくつろげるはず。
あなたのために安寧の片隅と身も心も温まる飲み物を用意しておきましょう。そしてあなたと出会った記念の祝福も。ああ、運命をまとう糸がほのかに揺れて私に教えてくれた。あなたは必ず訪れると。アポニア。
เสียงโคตรตักบุญนะครับท่านผู้ชม สุดยอดไหนดูซิเราได้อะไรจากใจของอโพเนีย เพื่อแสดงถึงความขอบคุณจากใจของอโพเนียสำหรับคำอวยพรที่ได้รับมาทั้งหมด เธอได้มอบของขวัญให้กับผู้มาเยือนทุกคน นะฮะ ริบบิ้นที่ผูกไว้อย่างสวยงาม แก้ปมออกเพื่อเผยสิ่งที่อยู่ในกล่อง ผีเสื้อตัวหนึ่งบินลงมาเกาะที่กล่องของขวัญพลางกระพือปีกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเงาที่เคลื่อนไหวทอดลงมาบนพื้นนะฮะ ประมาณนี้ครับ โอเคก็ถือว่ามันเกิดอีกวันนึงใกล้วันเกิดผมด้วยอ่ะ จริงๆวันเกิดผมเพิ่งผ่านไปนะครับ วันที่ 23 นะฮะ อันนี้ก็วันที่ 25 แล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าใกล้กันเนาะ โอเค ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้ครับ ไม่ได้เปิดกาชาเนาะ เพราะว่ากาชาผมไม่มีเปิดนะฮะ เนี่ย 70 โลนะครับ ไม่มีทางเปิดได้อะท่านผู้ชม ครึ่งหนึ่งคือ 1,400 1,400 ก็คือเหลือ 65 โล จะให้ผมลองเปิดไหมอ่ะ 5 โล เอาไหม 1,400 นี่คือหมดนี่เลยนะท่านผู้ชม แต่ผมว่าไม่น่าได้ครับ ผมขอผ่านแล้วกันเนาะ นะฮะ วันเกิดนางทั้งทีแต่ว่าไม่น่าจะมีดวงนะครับ อ่ะ แต่ไหนๆวันเกิดนางทั้งทีเว้ย สัก 2,800 ครึ่งหนึ่งคือ 5 โลคือ 1,400 อ่ะ 1,400 เป๊ะๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเหลือ 16 เพชรละ มาจบกันที่ตรงนี้ดีกว่าครับ มา ลุย ทีละโลครับ ทีละโล ผมพอรู้นะเขาอยู่แล้วว่าผมไม่ได้อ่ะ แต่ลองหน่อยครับ เพราะว่าไหนๆก็วันเกิดนางละ แม้แต่ชิ้นส่วนของนางเราก็แทบไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอเคครับ โลสุดท้ายแล้วนะฮะ ปึ้ม ไม่เห็นอะไรเลย แม้แต่เงาของนางเราก็ไม่เห็นนะฮะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวันเกิดของอโพเนียครับ แล้วก็เกลือด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เอลิเบเกอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
仕事が一段落したようね。一緒にリラックスしましょう。
聞いて。春の大地が音楽を奏でてるわ。あの日にも雨が降ってたら、もしかしたらあの炎は、この時代に生まれても私はスターになれるかしら。